พ่อทำไมหน้าเหมือนจะตายเลย
ออกแล้วครับ ออกลูกแล้ว ลูกแรกครับ ลูกแรก ท้องแรกครับ ได้ตัวเมีย ตัวเมียสีแดงปี๊ดเลย นี่ครับ ออกเมื่อกี้ครับ ออกเมื่อกี้ เดินมาก็เจอ กำลังออกลูกครับ ออกได้ครึ่งตัว เมื่อกี้ก็เลยดึงช่วยครับ ดึงช่วยให้ออกง่าย ให้ออกเร็วครับ ใช้มือดึงขาหน้าสองข้าง ครับ ดึงช่วยให้ออกง่าย ออกเร็ว อันนี้กำลังจะ เริ่มลุกขึ้นแล้ว
ทำไมไม่ใส่รองเท้าบูทอ่ะ
สีแดง ครับ อันนี้แม่นะครับ แม่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แม่ก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ผสมพันธุ์โดย ผสมเทียมครับ ผสมเทียมพันธุ์ตัวใหญ่ฮะ บามันหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นบามันนะครับ ไอ้ล่าถอยเลย ล่าถอย เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ
พ่อทำไมมันเลียก้นลูก
เด็กๆมาดูวัวคลอดลูก ใครดูวัวคลอดลูกยกมือขึ้น ชอบไหม
ชอบ
กลัวไหมล่ะ
ไม่
หากลัวไหม
ไม่กลัวจริงนะ
เฝ้าวัว
ต้องเปิดข้อไอ้นี่ เปิดข้อนี่ เปิดข้อนี่ เปิดข้อนี่กลัวไหม
นะ เฝ้าอยู่นี่กับแม่หมากเด้อ
ฮะ
เฝ้าลูกวัว
ได้
รอดูลูกวัวลุกขึ้นเดินเอง
ใช่ครับ
เวลา คลอดใหม่ๆแม่ก็จะใช้ ปากใช้ลิ้นเลียนะครับ เลียทำความสะอาด ผิวหนังลูกของตัวเองให้แห้งครับ เป็นธรรมชาติของวัว เมื่อกี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ แม่มันจะชน ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆหน่อย สวัสดี
เจ้าวัวน้อย
เด็กๆตั้งชื่อให้น้องเรนโบว์ น้องเรนโบว์